สวัสดีครับ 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 <laughs> อยู่กับผมชานนท์ดีมาสอนลง abyss อีกครั้งนะครับใน รอบ 8 ปี ของที่มีจะเป็นก็ ดาบแล้วก็ T10 ก็ได้ครับ ส่วนซิล ก็ T4 ขึ้นไป ชุดเกราะก็สัก T10 T11 แหวนก็แนะนำเป็นแหวนเลือดนะครับ แต่ว่า คลิปที่แล้วผมใช้แหวนมานาก็เลยอยากใช้แหวนมานา แล้วก็ ถ้าอาชีพอื่นก็จะแนะนำพวกอาชีพ ดาบนะครับ เพราะว่ามันแรงดี น่าจะเล่นได้เร็ว อันนี้คือกรณีที่Dex กับ Speed เต็มนะครับ แล้วก็ Defense กินมานิดหน่อย ก็ ไปเลยนะครับ เอาแมปแบบ นี่เล่นก็ ครับก็ ลากมอนไปที่ห้องปลอดภัยแล้วก็วนๆๆเยี่ยมอน ไม่มีอะไร ก็แค่นี้นะดาราบิท ที่มาทำอีกรอบเพราะว่าดัน rework ก็เลยต้องมาอัดใหม่ แบบ คลาสสิก โอ้โอ้โอ้อ้าว ผมไม่ชอบตัวตีไกลเลย มันตีไกล โอเค ถ้าจะฟาร์มดันนี้จริงๆผมแนะนำมา คอดันไปเล่นเซิร์ฟพวก US West 3-4 แล้ว เจอดันก็เรียกดันแล้วก็รอคนโหดๆมาลงแล้วก็ ติดซอยค่อยตามกับเขาดีกว่านะ มันเร็วกว่า ลงคนเดียวมันช้า นี่ก็ฟาร์ม Dex Speed ไปขาย ในเซิร์ฟตลาดแล้วก็ หาซื้อวิทเอา แบบนั้นง่ายกว่า แต่ เผื่อใครอยากโซโล่ก็ ทำตามเลย นี่คือกรณีที่แบบ defense น้อยนะ ถ้าแบบ defense เยอะก็ วิ่งเลย วิ่งไปถึงบอร์ดได้เลย เยี่ยมปิด บ้าจริง โอ้ มานาผมหมด ว่า Paladin มันโซโล่ดันง่ายนะ เพราะว่ามันมีทั้งฮิวทั้งตีแหลก โอเคครับพอเราถึงห้องบอสเนี่ย ก็เคลียร์ Red Demon ก่อน โอเคเมื่อกี้ฝรั่งทักมาซื้อของ แต่ว่า ผมตั้งไว้เป็นอย่างอื่น เขามาขอซื้อกับอย่างอื่น โอเค ไม่เป็นไร เคลียร์ White Demon ต่อครับ <coughs> โอเคพอเราเคลียร์ White Demon หมดแล้วก็เข้าไปตีบอสได้เลย บอสนี้จ่อเหมือนรอบที่แล้วไม่ได้นะบอสมันโหดขึ้นนะเขา rework มา พอจบ phase หมุนเนี่ยบอสจะยิงกระสุนเจาะเกราะนะครับหลบให้ดี ไอ้ลูกกลมๆเมื่อกี้คือเจาะเกราะนะที่มันปล่อยรอบตัว นี่โอ้เนี่ยโดนละแต่ว่าบอสตายก่อนเย่ นี่ครับดัน Abyss ที่ ปรับใหม่มาก็ ง่ายเหมือนเดิมขอบคุณครับเย้